ค่ะวันนี้ระดาอยู่ที่ออสโลนะคะ เพื่อพาเพื่อนๆมาชมงานพาเหรดสีรุ้งหรือ แอล จี บี ที คิว นะคะ หรือ Pride ที่ออสโลนะคะ ซึ่งจะมีขบวนมากมายนะคะทุกคนมีมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันใกล้ๆนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างคะเพื่อนๆไป ขบวนเริ่มแล้วนะคะ โดยจะมีธงสีรุ้ง ซึ่งมีความหมายว่าแสดงตัวตนของชาว แอล จี บี ที คิว ของเขานะคะ ทางเพศสภาพของเขานะคะ สีรุ้งนะคะ ความหมายของสีรุ้งก็คือแดง จะหมายถึงชีวิตนะคะ แล้วก็ส้ม การเยียวยา แล้วก็เหลืองหมายถึงแสงแห่งความหวัง เขียว หมายถึงความธรรมชาติ ฟ้าหมายถึงการมีศิลปะนะคะ แล้วก็ม่วงหมายถึงจิตวิญญาณของทุกคนค่ะ ของทุกคนนะคะ ก็จะเห็นว่าทุกขบวนจะต้องมีธงนะคะทุกคน เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของเขานะคะ Pride Pride เดือนนี้เป็นเดือน Pride Month แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของอ่าของเดือนนะคะ วันสุดท้ายของเดือนนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ ทุกคนจะน่ารักหมดเลย แล้วก็ถือธง แล้วก็แต่งกันเต็มที่เลยนะคะอ่า แอล จี บี ที คิว นะคะทุกคน L จะหมายถึง เลสเบี้ยน หญิงรักหญิงนะคะ แล้วก็ G เกย์ อ่าหมายถึงชายรักชาย แล้วก็ B Bisexual กลุ่มที่รักได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ ดูที่สาวนี้น่ารักนะคะ Hei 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 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ เอ้ย fin hånd fin hånd เย้เห็นไหมคะ คนเยอะมากนะคะ ทุกคนนู่นคนเยอะมากนะคะสองสาวนี่ก็น่ารักกัน คนเยอะมากค่ะ ดูค่ะ นี่ก็น่ารักค่ะ เห็นไหมคะเขาเปิดกันเต็มที่ เพราะว่ารัฐบาลเขานั่นนั่นแล้วเขาเปิดให้แล้วเต็มที่ Norway เป็นประเทศที่ได้ยอมรับอ่ามากที่สุดในยุโรปนะคะ ทุกคนยอมรับเรื่องเพศสภาพเรื่อง แอล จี บี ที คิว นี่นะคะ
T หมายถึง transgender กลุ่มคนข้ามเพศไปเลยนะคะทุกคน เปลี่ยนเปลี่ยนเพศไปเลยค่ะ แล้วก็ I นะคะคือพวกที่มีสองเพศนะคะ แล้วก็ A asexual นะคะ เป็นพวกที่ไม่มีความดึงดูดทางเพศ ก็คือไม่เด่นชัดก็คือ เพศใดเพศหนึ่งก็จะไม่ดึงดูดเลยนะคะ ดูค่ะ ขบวนของเขาก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานเต็มที่นะคะทุกคนเต็มที่เลยวันนี้เป็นวันของเขาค่ะ เดือนมิถุนาทั้งเดือนนะคะ จะเป็นเดือนแห่งความภูมิใจของชาวสีรุ้งค่ะทุกคน เดือนนี้ทั้งเดือนเป็นเดือนที่มีความสุขที่สุดของสีรุ้งเขานะคะ ชาวสีรุ้งนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ทุกคนจะออกมาโดยเฉพาะวันนี้นะคะ ทุกคนจะออกมาโห่ร้องก้องชัย ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนที่เขาจะมีการจัดงานแบบนี้ค่ะทุกคน ธงสีรุ้งนี่มีความหมายของเขานะคะ เป็นสีแห่งความสุข เห็นไหมคะ วันนี้เป็นการเดินขบวนที่ยาวมากนะคะ ขบวนพาเหรดที่ยาวมากค่ะทุกคน ยาวกว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ สองปีที่แล้ว Ladda ก็ได้ลงให้ชมไปแล้วนะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะคะทุกคน นี่เป็นสามล้อ สามล้อแต่ว่ามันคล้ายๆบ้านเราแต่ไม่ใช่นะคะ บ้านเรา original กว่านะคะ สามล้อของไทย นี่สามล้อ Norway ค่ะ นี่ค่ะ แต่ละขบวนจะต้องมีธงนะคะทุกคน ธงเป็นสัญลักษณ์ของเขา นี่แต่งตัวดูค่ะ ใส่ชุดเป็น อ่า เป็นสัตว์ต่างๆนะคะ ไฮ เห็นไหมคะ เขาจะร้องว่า Happy Pride Happy Pride นะคะ Pride เนี่ยค่ะ ตัวนี้น่ารัก ไฮ เยี่ยมค่ะ ดูคนนี้ห่มไปทั้งตัวเลยนะคะทุกคน โอ้ย ตัวนี้ก็น่ารักค่ะ สีสันสวยงามค่ะ เต็มท้องถนนเลยนะคะทุกคน ดูค่ะ เห็นไหมสะบัดสวัยเลยค่ะ ธงสีรุ้งเขา อันนี้มาเอารถใหญ่ขนเลยนะคะทุกคน รถใหญ่ขนมาเลยค่ะ
ดูค่ะ ออสโล Pride International นะคะ แต่ละคนก็เต็มที่กับงานนี้เลยค่ะทุกคน สนุกสนานกันเต็มที่เลยค่ะทุกคน ก็คือวันนี้เป็นวันของเขาเลยค่ะ ดูค่ะ แต่ละขบวนจะใช้รถ ใช้รถเลยนะคะ ใช้รถอย่างใหญ่แล้วก็นั่งข้างบนกันนะคะ กาดต้องระวังนะคะ เพราะรถมาบางคนเดินข้ามถนนไม่ระวังเลยค่ะ ดูค่ะ ขบวนจะยาวมาก เริ่มต้นนี้ก็เรายืนมาเป็นสองชั่วโมงแล้วก็ยังจะไม่จบนะคะ แสดงออกกันเต็มที่ค่ะทุกคน สวยงามนะคะ ก็คือเต็มที่เขาแล้วค่ะ ใส่ชุดสวยๆตามตามแต่ที่ต้องการนะคะ อยากใส่อะไรใส่เลยค่ะ นะคะ คนนี้ก็สวยค่ะ ดูใส่สีรุ้งไปทั้งตัวเลยนะคะ ไฮ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่เขาชอบใจใหญ่ เพราะข้างๆเรามีสองสาวที่น่ารักอยู่นะคะ เต็มที่ค่ะ เต็มที่เลยใช้รถอย่างใหญ่เลยนะคะทุกคนขน เห็นไหมคะ เต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลยขบวนจะมีหลายขบวนมากนะคะทุกคน นี่สองสาวเนี่ยแฟนเขามาจากฝรั่งเศสนะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักทุกคนเลยนะ คู่นี้น่ารักมาก ไฮสีรุ้งสะบัดเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ น่ารักค่ะ เต็มที่ทุกขบวนค่ะใช้รถใหญ่อย่างยาวเลยนะคะ รถเทรลเลอร์เลยนะคะทุกคน แล้วก็ให้คนขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเขาจะเดินยาวมากนะคะ ให้คนที่เดินไม่ไหวก็ไปอยู่บนรถกันค่ะ สนุกสนานกันไปค่ะทุกคน นี่ก็ใช้รถใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะคือคนข้างๆเราก็จะเป็นคล้ายๆว่าจุดเด่นมาก ทุกคนก็จะมาขอถ่ายรูปกับหล่อนนะคะ บนรถก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ สาวผมแดง ช่วงไม่มีเพลงก็จะไม่ค่อยหนวกหูเท่าไหร่นะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ เงียบๆไป นี่ค่ะ สีรุ้งนี่มีความหมายแตกต่างกันไปนะคะทุกคน ได้บอกไปแล้วนะคะ ทุกขบวนจะทำสีสันต่างกันไปนะคะเนี่ยสองสาวนี่เห็นไหมคะน่ารักเนี่ยสีรุ้งก็จะมีความหมายมากมายนะคะ สำหรับพวกเขาจะมีความหมายมาก เป็นสีแห่งความสุขค่ะ รถเทรลเลอร์นี่มามากมายเลยนะคะ เพื่อให้ความสะดวกกับคนเข้าร่วมขบวนด้วยค่ะ ลัดดาเป็นตัวแทนเพื่อนๆ พามาชมขบวนพาเหรดนะคะทุกคน หรือใครที่ไม่ค่อยว่างก็เข้าชมลัดดาได้ เหมือนกับว่าได้ชมจริงกับลัดดาเลยนะคะ ดูค่ะ น่ารักขบวนแต่ละขบวนน่ารักค่ะทุกคน ดูค่ะ ชุดนี้สีสันนะคะ เต็มที่เลยค่ะ สนุกสนานเต็มที่กันนะคะ ชุดเด็ดนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สีม่วงไปทั้งตัวเลย อันนี้ชายรักชายนะคะ กลุ่มนี้
เกย์ค่ะ เต็มที่เลยนะคะ กลุ่มนี้ น่ารักค่ะ น่ารัก ตัวนี้น่ารัก ว้าย ไฮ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  ไฮไฮ น่ารักค่ะ น่ารัก อุ้ยน่ารัก ไฮ ไฮไฮไฮ ไฮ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  เอ้ย ถ่ายรูป โอ้ยเดินอะไรกันเนี่ย หยุดเดินกันก่อนสิคะ โอ้ยไม่ได้เลย
Nei, det er Bjørn Erik og L O. Ja.
โอ้ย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  เราคงอยู่ทั่วอาทิตย์นะคะทุกคน
Ja. Ja.
เขาก็ถ่ายเรา เราก็ถ่ายเขาค่ะ
Går det ferie da, da? Men jeg og Kristoffer skal på langtur, så det var
Herregud, så stas. Det er veldig gøy å følge med og bare
Det går helt greit. Vi har slutta, altså vi kaster ikke ut folk.
บรรยากาศนะคะทุกคนบรรยากาศสดๆ
Så bare du er føler deg velkommen. Ja, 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 ja.
Ja, det er absolutt det. Nå får vi noen nye folk i K I F, og det funker veldig bra. Ja, det er for mye pendling. Så nå får man jobb i Moss.
Ja.
Ja, det er ting og ja.
Det er liksom det samme gamle datamaskin, liksom.
Ikke nødvendigvis.
สวยๆนะคะ สวยๆทุกคนเลย สวยค่ะ นี่สวยคนนี้สวย สวยทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ วัวด้วยค่ะทุกคนมีวัวด้วย โอ้ อันนี้เอารถไถมาเลยนะคะ รถไถมาเลยนะคะ รถไถมาเลยค่ะ โอ้เนี่ยเอาวันนี้มาเลยค่ะ <laughs> สกีนะคะ สกีมาเดินบนบกกัน สนุกหนานกันไปค่ะ
เนื่องจากขบวนยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อคลิปสองกันนะคะทุกคน คลิปสองยิ่งสนุกกว่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมต่อคลิปสองนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปสองค่ะ